พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับตอน ในปีนี้เนี่ยครับมีประชาชนชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยจำนวน เจ็ดพัน กว่าคนนะครับคุณผู้ชม และก็ขณะเดียวกันทางรัฐบาลเองโดยกรมการปกครองนี่นะครับก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียทางนี้ทางนั้นเนี่ยครับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศดังกล่าวนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อม แสวงหาความรู้ในการที่จะประกอบพิธีให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ตามหลักคำสอนของศาสนานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของฮุจญะไทยนะครับได้มีการเรียนจากแซะหรือว่าไกด์นะฮะหรือว่าผู้ประกอบการที่พาพวกเขาเนี่ยไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับก็มีแซะต่างๆจากบริษัทต่างๆนะครับก็ได้มีการบอกวิธีการประกอบพิธีฮัจญ์ให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลามหนึ่งในผู้ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเขาบอกนะครับว่าการเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้เนี่ย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาประกอบพิธีซึ่งขณะนี้เนี่ยครับทางเขาเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านร่างกายและก็จิตใจและก็ได้มีการศึกษากระบวนการและขั้นตอนของการประกอบพิธีให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าจะไปถึงที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนี่พวกเขาก็จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์อย่างถูกต้องนะครับทุกเวลานะครับผู้ชมครับ